สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะสวัสดีนะ
ร้านยอยักษ์อยู่
ะ สวัสดีค่ะ
คะ
จุฬาห้าสิบ
ใช่แล้ว
เออ
แต่ทำไมมันถึงต้องใหญ่ยักษ์แบบ
ค่ะ
มาก
โอ้เมนูนี่แบบมีแต่ไซส์นี้อย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ คือจริงๆเรามีสองไซส์ค่ะที่ร้านเนี่ย ก็คือจะมีไซส์มนุษย์ด้วยอ่า
ค่ะ
เออ
ไซส์มนุษย์นี่เลย
ด้านนี้เลยนะคะที่เป็นตัวอย่างของไซส์มนุษย์นะคะ
ก็คือคนปกติกินได้แค่คนเดียว
ลองเทียบกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คนปกติก็จะกินได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมดเนี้ยนอกนั้นเนี่ยเป็นไซส์ยักษ์หมดเลยค่ะในวันนี้
ครับ
โห
โอ้แต่ยักษ์จริงๆอ่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นไซส์ยักษ์ขนาดนี้คะ
เพราะว่าเราก็เล็งเห็นมาเลยว่าเวลาคนทานอาหารนะครับบางทีคือเราอยากสั่งกะเพราอย่างเงี้ยกะเพราหมูกรอบเฉยๆบางทีไม่พอ
อือหือ
อืม
แต่เราอยากจะกินกะเพราหมูกรอบที่มีหมูยอด้วย หมูสับไข่ดาวปลาหมึกอีกเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม
เราก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นทำไมเราถึงไม่ทำร้านอาหารเนี่ยที่ไม่ใช่ตามสั่งแต่เป็นอาหารแบบตามใจ
ค่ะ อื
ครับ
ใช่
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเมนูค่ะ
ม
เมนูก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นไซส์ไหนไซส์มนุษย์ไซส์ยักษ์นะคะแล้วก็เลือกซอสได้เช่น
อืม
จะเป็นกะเพราเป็นเขียวหวาน เป็นพะแนงเนี่ยค่ะก็เลือกได้สุดท้าย
อืม
โอ้ยอดทนอดทน
ก็คือค่อยเลือกเนื้อสัตว์นะคะ
แล้วแล้ววันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างล่ะคะ
เขาบอกว่ามีมีเกือบเท่าไหร่นะสี่ล้านเมนู
อ่า อ่าใช่เพราะว่าเนื่องด้วยว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมี สี่สิบ ชนิดเลยนะคะ
โอ้โหเต็มเต็ม
ค่ะ
ทำให้จาก สี่สิบ ชนิดตรงนี้เนี่ยพอมันเอามา mix รวมกันเนี่ยทำให้ได้โอกาสทำเมนูได้ถึงเนี่ยสี่ล้านเมนูเลย
โอ้โห
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเม่นแนะนำแต่ละตัวให้ดี
ขนาด
อ่า
เอาเลยค่ะ
กว่าว่าแต่ละ
ดีครับ
น้องไม่แนะนำเลยค่ะ
อันเป็นไงบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างค
พี่
วันนี้ที่เอามามีอะไรบ้างครับ
ะ
ก็ถ้าเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกะเพราหมูสับ
ค่ะ
ค่ะ
เบคอน
อือหือ
เออ
หมูกรอบ
อ่า
แล้วก็มีไข่ห้าฟอง
อันนี้เรียกว่าไข่ดาวยักษ์
ใช่แล้ว
ไข่ดาวยักษ์
ไข่ดาวยักษ์จะมีห้าฟอง
อือหือ
อืม
ใช่ แล้วก็
กินกันจนแบบโอ้โหได้ประมาณสามสิบคนอ่ะ
<laughs> จานต่อมาจะเป็น มาม่าสุกี้ทะเล
ค่ะ
รสเด็ด พูดเลย
รสเด็ดมีใส่อะไรบ้างเห็นกุ้งปลาหมึกเบคอน
มากๆอันนี้มีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ใช่อันนี้เป็นไก่ทอด
อันนี้ไก่ทอด
ใช
อืม
่
อ่า
เฮ้ย
ว้าว
อร่อยด้วยอ่ะ
คือว่าตามตามตามคอนเซ็ปต์ของเราค่ะ
จริง
คือว่าต่อให้เราเป็นจานยักษ์แล้วเนี่ยเราก็ต้องคงคุณภาพให้ได้เหมือนกับการทำจานเล็กค่ะ
ครับ
อือหือก็คือ
จริง
รสชาติก็เลยจะ
รสชาติต้องเข้มข้น
เข้มข้น
ต้องเข้มข้นเหมือน
อร่อย
ใช่
กันค่ะตรงนั้น
ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้
อือหือ
อ่ะอย่างจานนี้ค่ะ
รส
เป็นขี้เมาหมูกรอบราดข้าว
สังเกตดูชิ้นหมูกรอบ
อืม
รอเรื่องรายการก่อน
ให้ดีนะคะคือชิ้นหมูกรอบของ
ชิ้นใหญ่
ชิ้น
เราจะใหญ่
อ่ะ
ยักษ์ใช่ตามคอนเซ็ปต์ร้าน
แล้วก็ยักษ์มากเลย ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไป
อัน
เหมือน
อันนี้
นี้เป็น
แกงเขียวหวานเลย
จะเป็นตัวอย่างเมนูที่เรา mix กันแบบหลายอย่างนิดนึง
ใช่เป็น
ค่ะ
สปาเกตตี้เขียวหวานนะคะ
โอ้โห
กุ้งแล้วก็หมูกรอบปลาหมึกด้วย
อื
อ
อ่า
ม
ไม่แล้วอ่ย่างโทษนะฮะแต่แต่อย่างเมนูแต่ละอย่างนะฮะที่ใส่รวมๆกันเนี่ยคุณลองชิมกันแล้วหรือเปล่าว่ามัน
า
match match กัน
คือว่าจากตอนที่เราเลือกเลือกตัวซอสที่มาทำเนี่ยนะคะ คือเราก็ลองหมดแล้วว่าเฮ้ยไอซอสตรงเนี้ยมันสามารถเข้าได้
อ่า
เข้าก็ได้
อือหือ
ไม่ได้กับทุก
กับ
กับหลายอย่าง
อันไหม
วัตถุดิบที่มีในร้านเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครเป็นคนคิดสูตรนะคะ
ที่สุดก็คือทางเราก็จะมีทีมเชฟอยู่เลย
อืม
ใช่คือเมนูอาหารทุกอย่างของเรานะคะคิด
อ๋อ
by เชฟมาก่อน
ค่ะ
อืม
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆคิดว่าดี
หิว อร่อยไหมกิ๊บ
อ่ะต่อต่อต่ออะไรต่ออะไรต่อ
อร่อยอันนี้อร่อย
ผมว่าอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เป็น ข้าวผัดอุดรก็คือเป็น
อ่าอันนี้เป็น signature ร้านเลยค่ะ
ทำไมถึงต้องอุดรนะคะ
ข้าวผัดซอส เพราะว่าที่อุดรเนี่ย หมูยอกับกุนเชียงเขาขึ้นชื่อ
เขาจะเด็ดมาก
หนูกินอยู่
อ๋อ
ใช่ตัวนี้จะเป็นข้าวผัดกับซอสน้ำมันหอย
หมูยอดีมาก
ใช
อือหื
่
อ
ใช่ ตัวนี้เป็นไข่ไข่ปรมาณู
ค่ะ
อ่า ไข่ปรมาณูคือไข่ดาวห้าใบ
อ่าฮะ
ราดด้วยกะเพราหมูสับ
ค่ะ
อืม เป็นท็อปปิ้งด้านบน
ต่อด้วยต่อด้วย
ต่อด้วยอันนี้เป็นสปาเกตตี้พริกเผา
มีเบคอน
เบคอนกับหอยลาย
คอน
โอ้โห
โอ้ดี
อ๋อ
เลิศเลิศต่อไปต่อไปมาม่า
ไม่ลดแล้ว
ต่อไปเป็น
เปล่า
มาม่ายำมะนาวหมูสับทะเล
มาม่ายำมะนาว
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะเป็นถ้าเป็นตัวยำร้านเราค่ะ ตัวนี้ก็จะโอเคสุดเลย ตัวมาม่ายำมะนาวแซ่บเลยค่ะครบรสมาก
คือแซบ แซบเลย ค่ะ
ไม่แต่คิดว่าจริง
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมาหมด
แล้วแล้วเห็นว่ามีการสุ่มเมนูด้วย
ใช
อ่า
คืออะไรอะคะ
่
คือว่าเนื่องด้วยว่าบางทีเนี่ยเรา target ตรงของเราตรงนั้นเนื่องด้วยว่าตรงจุฬาห้าสิบนะคะคืออยู่อยู่ตรงจุฬาเนาะจะมีนักศึกษาเยอะ
อือหือ
อืม
ค่ะ
บางทีการสุ่มเมนูอะค่ะ คือเรานึกไม่ออกว่าเราจะทานอะไรเป็นปัญหาโลกแตกมาก
ๆเออจริง
ครับ
เราก็มีตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ eat ยอยักษ์ com random เนี่ย
ความแซ่แรนดอม
เออ
ค่ะ
ข้างในคือจะสามารถสุ่มเมนูอาหารก็ได้พร้อมบอกราคาเลยด้วย
อือหือ
อ๋อ
เลือกใส่ได้ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นยักษ์
ใช่ค่ะ
เลือกได
ใช้
เช่นส่มมติว่าสุ่มแล้วเนี่ยอาจจะได้เป็นไซส์มนุษย์กะเพราหมูสับไก่สับไข่ดาว
อะไร
ค่ะ
ไข่ดาวระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็สามารถที่จะ
ถ้าไม่ชอบก็กดสุ่มใหม่
อ่า
อ๋อดีดี
ไป
ใช่สุ่มใหม่
ดีดี
เรื่อยๆ
สุ่มใหม่
ไม่แต่เห็นบอกว่าร้านเปิดมาสิบห้าวันนี่คนแน่นเลย
ค่ะ
สิบห้าวันจริงๆค่ะ
สิบห้าวัน
อันนี้โม้เปล่าอันนี้เรื่องจริง
คือ เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
แน่นมาก
คนแน่นเลยเหรอ
แน่นมากค่ะ
จริง
ก็คือเปิดถึงวันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้ว
ว้าว
แล้วก็จากนี้ก็คือเป็นกระแสมากบนบนออนไลน์นะคะก็คือมีหลากหลายคนเลยที่เป็น
ค่ะ
target กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาทานจากเพราะว่าอ่านกระทู้ต่างๆนะคะบนอินเทอร์เน็ต
อือหือ
มีสาขาย่อยไหมจะมีสาขาย่อยอีกไหม
แล้วเขาก็วนมาทานกัน เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดินติดตามได้อาจ
อันนี้เพิ่ง
อ่า
จะอาจจะ
สิบห้า
ใช
มีเพิ่มเพิ่งสิบห้าวัน
วัน นะเหนื่อยจะแย่
่
หลังจากวันที่
เหนื่อยมาก
อยู่แล้ว
สิบห้าเนี่ยโห
ค่ะ
เหนื่อยมากคนมาเยอะมาก
แล้วแล้วเห็นบอกว่ามีตามใจลูกค้ายังไงอะคะสมมติสั่งอาหารคืออยากจะเอานู่นรวมนี่อะไรได้หมด
ใช่ค่ะสามารถที่จะเอาบางครั้งในบางอย่างที่เขาคิดว่าทานไม่ได้
ใช่ค่ะ
เช่นมีเคสหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
คือข้าวผัดสุกี้
เออ
เอามารวมกันยังไงอะ
เอามารวมกันได้ไง คือปกติเราทานสุกี้ถ้าทานกับเส้นทานกับมาม่า
ค่ะ
ใช่
แต่ว่านี่คือสามารถทานข้าวผัดสุกี้มารวมกันได้เลย
รวมยังไงอะ
ครับ
ก็คือถ้าจากจากตรงนี้ติ๊กนะครับสามารถติ๊กข้าวผัด
ค่ะ
สุกี้แล้วปกติกินสุกี้กินกับทะเลกับหมูธรรมดาก็สามารถที่จะใส่เป็นกุนเชียงก็ได้
เออ
แหนมก็ได้
อ๋อฮะ
หมูยอหรือแหนมก็ได้นะคะ
โอ้ดีดีดี
จริง
เออ
เพราะว่าบางทีนะไปร้านอาหารอยากกินอะไรตามใจเขาไม่ยอมทำให้เขาบอกเฮ้ยไม่มีในเมนูอ่ะ
ชิม ชิมอย่างเดียวเลยคุณกิ๊ฟ
กิบเอ้ยนี่เราไม่ได้กินข้าวมาใช่ไหม
ฮะ
หิวโซหิวโซมาตั้งแต่เมื่อวานหรือ
มันดีอ่ะจริง
ไม่จะบอกว่าจานใหญ่จริงเพราะว่าลองเทียบหน้ากิบ
เปล่า
นี่
เฮ้ยทำไมทำกับเราอย่างเงี้ย
อ่ะ นี่นี่นี่อ่ะ
คือใหญ่มาก
อ่าอันนี้จานเล็กค่ะ
เทียบกับจานจานมนุษย์จานมนุษย์
ใช่
ก็จะเห็นเลยว่า
แตกต่างมาก
ใช่ ซึ่งในตัวของ rate ราคาเขาอะของเรานะคะ ก็มีตั้งแต่
ค่ะ
หกสิบเก้าบาท
ถ้ามนุษย์จะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเลือกเนื้อสัตว์ได้อย่างหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าจาน
อย่างต่อไปสิบบาทสิบบาทสิบบาท
อือหือ
จานยักษ์อย่างนี้
จานยักษ์อ่ะ
จะอย่างร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เลือกเนื้อสัตว์ได้สามอย่างอย่างต่อไปก็คือยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบไม่รวมท็อปปิ้งด้าน
ใช่
แล้วอย่างจานเดี๋ยวนะจานยักษ์เท่าไหร่นะราคา
บนนะจ๊ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เริ่มต้น
เลือกเนื้อสัตว์ได้สามอย่าง
เก้า
ทานได้แบบที่สามคนจุกสี่คนอิ่มค่ะ
นี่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 รู้หรือยัง
คนเราไม่สังเกตอะ
ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะมีคลิปคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียล
ยัง จริงเหรอ
อะไรหรอ
จริงๆกดเลยดิกดเลย
อ๋อ subscribe ใช่ไหม
อ๋อคลิปใน
เออ
WoodyTalk Channel
ใช่แล้ว
เอากดเลย